สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตเลิศฟาร์มวัวต้นน้ำบีฟมาสเตอร์ อยู่ที่บ้านหนองสีเจริญ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ หลังจากที่เราเริ่มเลี้ยงวัวนะคะ เริ่มตั้งแต่การปลูกหญ้า หาฟาง เตรียมอาหาร เตรียมคอกนะคะ มีคอกวัวทั้งหมด สาม คอกค่ะ สำหรับวันนี้มาอัปเดตคอกที่ สาม ค่ะ เป็นคอกวัวมาตรฐานค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ มีแม่วัวที่คลอดลูกออกมาแล้วทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ ตัวที่เห็นนี้นะคะ แม่กำไรทองเป็นบีฟมาสเตอร์ ซี หนึ่ง สายพ่อกองโต้นะคะ สายแม่เป็นไทยบรามันค่ะ ลูกออกมาสีสวยทีเดียวค่ะ ตอนนี้แม่กำไรทองมีอายุครบ สาม เดือนแล้วค่ะ แม่กำไรทองนะคะ คลอดวันที่ เก้า เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แม่กำไรทองเป็นลูกวัวตัวแรกค่ะ ที่คลอดในเลิศฟาร์มของเราค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ แม่มาเรียเป็นสายพันธุ์แองกัสค่ะ สำหรับลูกก็เป็นบีฟมาสเตอร์ ซี หนึ่ง ค่ะ สายพ่อก็คือพ่อกองโต้เช่นกันค่ะ ซึ่งลูกวัวตัวนี้เป็นเพศผู้ค่ะ ซึ่งแม่มาเรียก็เป็นวัวที่เลี้ยงลูกดีมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำนมเยอะมาก เราตั้งชื่อลูกของแม่มาเรียว่าเจ้าทาซานค่ะ ก็เป็นบีฟมาสเตอร์ ซี หนึ่ง เช่นกันค่ะ สำหรับเลิศฟาร์มของเรานะคะ ก็มีแม่พันธุ์พื้นฐานหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไทยบรามัน แองกัส แบรงกัส แม่พื้นฐานชาโลเล่นะคะ เราก็ยังมีแม่พื้นฐานที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะ เป็นสายพันธุ์ช็อตฮอร์น เราได้มาจากสุวพัฒน์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ สำหรับคอกนี้นะคะ เราได้มาสองตัวค่ะ คือแม่มณีกับแม่ทับทิมค่ะ ส่วนแม่ทับทิมนะคะ ก็ได้คลอดลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ในคลิปนี้นะคะที่เห็นนี่ก็คือแม่มณี ซึ่งคาดว่าน่าจะคลอดภายในเดือนนี้ค่ะ ลักษณะของท้องก็โตมากแล้วนะคะ ทางเราก็รอลุ้นอยู่ค่ะ ว่าจะคลอดออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เลิศฟาร์มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะทางเราก็เฝ้าสังเกตอาการของแม่มณีค่ะ ว่าใกล้คลอดหรือยังค่ะ ซึ่งทางเราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดวันคลอดของแม่มณีได้แน่ชัดค่ะ จากตามที่ใบผสมเทียมนะคะ ใบที่มากับแม่มณี แจ้งกับทางเราว่าน่าจะคลอดตั้งแต่ วันที่ สิบเอ็ด เดือนที่แล้วค่ะ แต่นี่ก็ล่วงเลยมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ทางเราก็คิดว่า น่าจะคลอดภายในเดือนนี้ค่ะ ยังไงก็มารอลุ้นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่มณีก็ยังอยู่สุขสบายค่ะ นอนเคี้ยวเอี้ยงสบายใจค่ะ ยังไม่มีการของการที่จะคลอดลูกแต่อย่างใดค่ะ ส่วนแม่ทับทิมนะคะ คลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้ค่ะ ทางเราตั้งชื่อว่าน้องดอลล่าค่ะ เป็นบีฟมาสเตอร์ ซี หนึ่ง นะคะ ทางพ่อก็คือ บีฟมาสเตอร์นำเข้าจากอเมริกา พ่อทองแท้จากสุภพัฒน์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ สายแม่ก็เป็นสายพันธุ์ช็อตฮอร์นค่ะ อันนี้คือภาพของ วันสองวันแรกนะคะ ที่คลอดออกมานะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็แม่ทับทิมก็ห่วงลูกแล้วก็เลี้ยงลูกดีค่ะ
ป้ายหูเจ็ดห้าศูนย์
ซึ่งตอนนี้เจ้าดอลล่าก็
คลอดวันนี้นะจ๊ะตีสาม
อายุก็ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ
ได้ลูกชาย
ออกไปวิ่งซนนอกคอกได้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวากิวตัวนี้นะคะ แม่โยชิ ก็น่าจะมีท้องประมาณอายุเจ็ดเดือนค่ะ ทางเราก็เอามารวมในคอกของแม่วัวรอคลอดค่ะ สำหรับแม่ลูกคู่นี้นะคะ แม่นาเดียกับน้องหยกค่ะ สายพ่อเราไม่รู้ค่ะว่าไปท้องมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าท้องตอนไหนค่ะ เจออีกทีก็ตอนคลอดแล้วค่ะ อันนี้น้องหยกน่าจะเป็นพ่อวัวผสมบ้านๆค่ะ ที่เราได้มาจากตลาดนัดค่ะ ก็เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็กินเก่ง มีการเจริญเติบโตที่ดีค่ะ ส่วนแม่แองกัสนะคะ ก็ให้นมลูกดีค่ะ ห่วงลูกรักลูกค่ะ สำหรับวัวที่ทางเลิศฟาร์มได้มาจากตลาดนัด เราได้มาประมาณทั้งหมด สิบสอง ตัวค่ะ แต่ที่ย้ายมาอยู่คอกคลอดนี่ก็คือประมาณ สาม ตัวค่ะ เดี๋ยวยังไงติดตามคลิปต่อไปนะคะ เลิศฟาร์มจะไปอัปเดต คอกวัวที่ได้มาจากตลาดนัด
อีโค้งคือเรียกความลูกอีโค้งอี
อีกครั้งค่ะ
อี
ตัวนี้ลูกอี
สำหรับช่วงนี้นะคะ หญ้าก็รู้สึกจะขาดแคลนค่ะ แล้วก็หญ้าจะแห้ง ทางเราก็เลยให้วัวนะคะ มากินเป็น ข้าวโพดหมักข้าวโพดสับช่วงเช้านะคะ ผสมรำ แล้วก็ช่วงบ่ายเป็นข้าวโพดหมักข้าวโพดสับผสมอาหารสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็มีฟางแห้งนะคะ ซึ่งเป็นฟางจากข้าวที่เกี่ยวในปีนี้ค่ะ เอามาให้วัวได้กินเพิ่มเติมค่ะ ในช่วงที่หญ้าขาดแคลนค่ะ หนุ่มน้อยบรามันค่ะ พ่อแบงค์นะคะ สายพ่อสายแม่เป็นเลือดร้อยจากอเมริกาค่ะ ส่วนเจ้าแบงค์เราได้มาจาก เอ็น ซี Farm ชลบุรีค่ะ เป็นวัวที่เกิดในประเทศไทยค่ะ เพื่อเป็นทางเลือกในการพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ ทางเราก็เลยต้องมีพ่อพันธุ์บรามันด้วยค่ะ สำหรับบีฟมาสเตอร์เลือดร้อยแม่วัวสาวนำเข้าจากอเมริกา
ขึ้นขึ้นนี้ตรงกันนี่
แม่โรสนะคะ เราได้มาจาก เอ ยี่สิบสาม แลนด์กาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งเดือนนี้ก็มีอาการเป็นสัดค่ะ แต่เนื่องจากว่า เราไม่มีน้ำเชื้อค่ะ แล้วก็ ในการที่จะผสมเทียมก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆ ต้องมีการนัดหมอ หมอก็ไม่พร้อม น้ำเชื้อก็ไม่พร้อม ทางเราก็เลยรอเป็นรอบหน้าค่ะ พร้อมแน่นอนค่ะ สำหรับแม่โรสนะคะ เรานำเข้ามาอยู่ในคอกนะคะ ได้ประมาณ ห้า เดือนแล้วค่ะ ตอนนั้นที่แม่โรสมาอยู่กับเราอายุประมาณ สิบสี่สิบห้า เดือนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีอายุประมาณ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด เดือนค่ะ ถือได้ว่าก็เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ทางเราก็ไม่ได้รีบร้อนค่ะ ถึงเวลาก็คือใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะทางเราได้จัดเตรียม เอ่อ น้ำเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คาดว่าจะนำมาส่งปลายเดือนค่ะ ทางเราสั่งมานะคะ เป็นของมิตซูรี่นะคะ ที่เป็นพ่อพันธุ์ตัวใหม่ค่ะ แล้วก็ของพ่อพันธุ์กองตู้ด้วยค่ะ ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ทุกอย่างต้องเรียนรู้ ทุกอย่างต้องอาศัยประสบการณ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เลิศฟาร์มด้วยนะคะ และเลิศฟาร์มก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ที่กำลังพัฒนาสายพันธุ์เนื้อค่ะ สำหรับลูกวัวนะคะ ตอนนี้ทาง Lert Farm ได้นำอาหารวัวนะคะ เป็นอาหารลูกวัวแรกเกิดถึง สาม เดือน มาให้ลูกวัวกินกันค่ะ ในช่วงที่หญ้าขาดแคลนแล้วก็หญ้าแห้งอย่างนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะช่วยอะไรได้บ้างค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ